บอลเอเชียเนี่ยบางทีมันไม่ฟาวล์ไง
อืม
ครับ มันก็เลยทำให้บางทีเนี่ยเราเสียจังหวะเสียรูปขบวนกันไปหมด
ครับ
และในที่สุดเนี่ยเราก็กลายเป็นว่าเราไม่ตามลงมาไง เพราะเราคิดว่าเราน่าจะได้ฟาวล์พอไม่ได้เนี่ยเราก็โดน
ครับ ที่เราคิดเผื่อไว้ในด้าน
ใช่ speed ของเขานี่ก็จะเร็วกว่าเราก้าวหนึ่งถึงสองก้าวตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้วันนี้ก็คือเรื่องของหัวจิตหัวใจแค่นั้น
อืม
ครับ
ก็
เอาละครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวมีโอกาสได้คุยกับคนนี้ดีกว่า
ครับ
คนที่ทำให้ไทยมีหนึ่งแต้มเป็นส่วนหนึ่งเลย ก็คือกุนซือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ พูดคุยโดยคุณเกือกชัยคุณโทครับ เชิญครับ คุณเกือกชัยครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชซิโก้แล้วนะครับ วันนี้หนึ่งแต้มกับอิรักพอใจกับผลงานลูกทีมแค่ไหนครับ
โอ้ ตอนแรกเราโดนสองลูกนะครับ ก็ดีที่เด็กไม่ไม่ถอดใจนะครับ วันนี้หนึ่งแต้มน่าจะมีความหมายสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะครับ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากลับมา
ก็ทุกคนนะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับขอบคุณแฟนบอลชาวไทยนะครับ
สุดท้ายพี่โก้ฝากถึงแฟนที่มา
วันนี้พวกเราทุกคนก็ได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของน้องๆทั้งปวงแล้วนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันเชียร์วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณพี่โก้ครับ ขอบคุณครับ และนี่เป็นเสียงสัมภาษณ์ของซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ ช่วงนี้ผมขออนุญาตส่งกลับไปทางสถานีครับ